สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง วันสบายสไตล์สวิสนะครับ ก็ ถือว่าพบกันเช้าๆ ฝนตกครับอาทิตย์นี้ ตกทั้งวันทั้งคืนเลย จะเว้นบ้างก็เฉพาะ ช่วงแค่ สิบนาทียี่สิบนาทีนะครับ หลังจากนั้นก็ตกต่อ แต่ตกไม่หนานะครับตกปลอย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 ทั้งวันเลย ตอนนี้น้ำในลำห้วยก็ ถือว่า มีค่อนข้างที่จะเยอะ มากพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่เต็มที่ วันนี้พบกัน เดินไปไหนไม่ได้ฝนตกนะครับ ก็เลย เอาเวลานี้มานั่งคุยกับท่านผู้ชม เอาเวลาอดีตที่ผ่านมามาเล่าให้ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ เป็นเรื่องสนุกนะครับไม่ใช่ จะเอาจริงเอาจังนะครับแต่ก็มี ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเตรียมตัวในการ ที่จะทำงานนะครับ ก็มีเรื่องเล่านะครับ วันนี้ ลุงสวิทย์ อยู่ที่บ้านห้วยโต้ตำบลตะปริก อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ แหล่งถ่านหิน ถิ่นหอยเก่า เขาตระงาน ลำธารสวย รวยเกาะ เพาะปลูกปาล์ม งามหาดทราย ใต้ทะเลสวยสดมรกตอันดามันครับ <laughs> ก็ เป็นรอยยิ้มที่มีความสุขกับท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาชมแล้ว กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับเพื่อเพิ่มผู้ติดตามเพื่อเพิ่ม เวลาในการชมนะครับ ก็ถือว่าเท่านี้ลุงสวิทย์ก็มีความสุขแล้ว <laughs> ดีกว่าอยู่เปล่าๆใครที่มากระบี่นะครับ ถือว่าโชคดีนะครับจากกรุงเทพมา เก้าร้อยกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ มาถึงจังหวัดกระบี่ ฝั่งทะเลอันดามันนะครับที่มีเกาะแก่งมีหาดทราย มีภูเขามีน้ำตกอีกมากมายทีเลยทีเดียว ซ้ายก็ป่าขวาก็ทะเลนะครับถ้ามากระบี่อาบน้ำทะเลเสร็จ เค็มนะครับ <laughs> แล้วก็มาอาบน้ำตก ที่บ้านห้วยตู้นะครับ มาไปขึ้นไปดูป่าดิบชื้นป่าดงดิบกันนะครับก็ถือว่า แหล่งท่องเที่ยวครบครันนะครับ ครับก็ขอเข้าเรื่องนะครับ สมัยก่อนนี่ลุงสะวิสห์ทำงานนะครับ ก็เป็นหน่วยงานราชการนะครับ อยู่ในสังกัดหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในกระทรวงหนึ่งก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ขออนุญาตนะครับที่เอ่ยนามเราเล่ากันสนุกสนุกเพื่อเป็นความรู้ กรมเนี้ยกระทรวงนี้ก็จะแบ่งเป็นกรมเป็นกรมแล้วก็เป็นกองเป็นกองมาข้างล่างระดับพื้นที่ก็ ส่วนราชการนะครับ ทีนี้ ถ้าหากว่าเป็น ระดับ กรม ระดับ หน่วยงานสารราชการนะครับในหน่วยหน่วยหน่วยงานราชการ ก็จะอยู่ในพื้นที่ จังหวัดต่างๆนะครับ เพราะว่าหน่วยราชการนี่ก็จะมี หนังสือนะครับ เป็นหนังสือที่ ที่จะส่งโต้ตอบกัน ตลอดเวลานะครับทั้งเดือนทั้งปี หนังสือโต้ตอบนี้ก็จะมี เรียน ถ้าหน่วยงาน หน่วยงานเดียวกันนะครับถ้าสังกัดเดียวกันถ้าสังกัดเดียวกันเนี่ยก็เช่น พื้นที่ ระดับพื้นที่เนี่ย ส่งหนังสือไประดับ กรมนะครับก็จะต้องเรียนผู้อำนวยการเรียนท่านอธิบดีเรียนอะไรก็ว่าไปสิ่งที่ส่งมาด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ลงท้าย จึงเรียนมาเพื่อ โปรดพิจารณานะครับ คือขอมาแล้วหรืออะไรก็ จึงเรียนมาเพื่อโปรด พิจารณา อนุมัติอะไรประมาณนี้ นี่คือ สังกัดเดียวกันนะครับก็จะทำหนังสือ ระบบนี้นะครับ แต่ ถ้าหากว่า ต่างสังกัด เช่นอยู่ กระทรวงนี้ อยู่กระทรวงทรัพยากรนะครับ แล้วก็จะส่งหนังสือไปหาผู้ว่าราชการนะครับหาผู้ว่าราชการ จังหวัดต่างๆนะครับ หนังสือ ที่จะทำเรียนผู้ว่านี้ ก็จะต้องลงท้ายด้วย ขอแสดงความ นับถือนะครับ นี่คือหนังสือ ออกจากหน่วยงานนี้ถือว่าออก หนังสือออกนอก คนละสังกัดกันนะครับ ซึ่งก็มีมาวันหนึ่งนะครับก็มี ส่วนราชการนะครับ ที่เล่ากันมานะครับ ก็มี เสมียนนะครับ สมัยก่อนก็เรียกว่าเสมียน พิมพ์ ไม่ใช่พิมพ์คอมนะครับสมัยผมอยู่ก็พิมพ์ดีด แกลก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  เขาพิมพ์ดีดนะครับเอาหนังสือใส่เอากระดาษ เอ สี่ ใส่เข้าไป แล้วก็พิมพ์อันนี้จะมีเสมียนพิมพ์ เสมียนพิมพ์เสร็จแล้วก็ จะมีคนตรวจร่างนะตรวจร่างว่าหนังสือเนี่ยพิมพ์ถูกไหมตกอะไรต่ออะไรบ้างไหมตกเนื้อเนื้อหาบ้างหรือเปล่าตกกอไก่ขอไข่อักขระอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ลงท้ายนี่ให้หัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานได้เซ็นนะครับถ้าเป็น หน่วยงานเดียวกัน ก็จะ พิมพ์คำว่า จึงเรียนมาเพื่อโปรด พิจารณาอนุมัติอะไรประมาณนี้ หัวหน้าหน่วยงานก็เซ็น นะ แล้วก็ เสมียนก็ไปพับใส่ซองใส่อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ส่ง ให้หน่วยงาน หน่วยเหนือ ต่อไปนะ แต่ ถ้าหากว่าหน่วยงานนี้ จะต้อง ส่งหนังสือไปประสานงานกับ หน่วยราชการซึ่งต่างสังกัด เช่น ส่งไปที่ ผู้ว่าราชการจังหวัด ก็เหมือนกันก็เรียนผู้ว่าราชการจังหวัด สิ่งที่ส่งมาด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนื้อเรื่อง ขอความอนุเคราะห์ จะขอความอนุเคราะห์เรื่องอะไร มีอะไรบ้างนะเนื้อหา ทำใส่ให้เรียบร้อย แล้วก็ลงท้ายพิมพ์ด้วยว่า ขอแสดงความ นับถือ นี่คือต่างสังกัดนะครับ ทีนี้หนังสือฉบับนี้ ได้ร่างขึ้นมานะครับ อันดับที่หนึ่งคือร่างนะครับก็เขียนด้วยปากกานะครับเรียนผู้ว่าราชการจังหวัด สำหรับหน่วยงานนี้ ขาดเรื่องนี้เรื่องนี้ขอความอนุเคราะห์ ต่อผู้ว่าราชการจังหวัดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อร่างเสร็จ แล้วก็ตรวจร่างนะครับ อาจจะส่งให้หัวหน้าตรวจร่างก่อนหัวหน้าส่วนราชการตรวจร่างว่าตรงไหนผิดตรงไหนแก้ขีดขีดขีดเอาถูกต้องก็สั่งเขียนข้างใต้พิมพ์ ก็เสมียนก็พากลับไป ไปที่แท่นพิมพ์พิมพ์นะครับ พิมพ์ ออกจากห้องหัวหน้าเสร็จก็ไปพิมพ์ พิมพ์แกลกแกลกแกลกกับคนมีความชำนาญนะครับว่าพิมพ์ทุกวัน ก็ไม่น่าจะผิดพลาดเนื้อเรื่องถูกต้องครับ แต่มาตอนท้ายเนี่ยท่านผู้ชม มาตอนท้ายเนี่ย ผิดตรงไหนรู้ไหม ผิดตรงที่ ที่หัวหน้าส่วนราชการจะเซ็นข้างใต้เนี่ย พิมพ์ว่า ขอแสดงความ นับถือ อย่างไร เนี่ยมันตรงนี้ครับมันมีปัญหาตรงนี้ จริงๆแล้วก็คงจะมีแค่ ขอแสดงความนับถือเฉยๆอย่างไรไม่มีนะครับ แต่ว่าหนังสือฉบับนี้ตอนลงท้ายมีว่าอย่างไร จึงเป็นคำว่า ขอแสดงความนับถือ อย่างไร นี่ อย่างไรนี่แหละครับท่านผู้ชมมันมีปัญหาอยู่ <coughs> หัวหน้าส่วนราชการก็ ทางเสมียนพิมพ์ไว้เสร็จงานมันเยอะนะงานมันเยอะก็ถือว่าตรวจร่างไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางหัวหน้าส่วนราชการก็ไม่ได้ ดูว่า ขอแสดงความนับถืออย่างไรเนี่ยตรงนี้มันผิดอยู่ถ้าผิดก็ ท่านคงไม่เซ็นแล้วครับ แต่นี่ก็หนังสือเยอะงานเยอะนะครับหัวหน้าเซ็นเซ็นเซ็นเพราะว่าตรวจร่างไปหมดแล้ว ก็เซ็นปั๊บลงไป สรุปแล้วหนังสือฉบับนี้ เดินทางไปถึงจวนผู้ว่า ถึงผู้ว่าราชการจังหวัด ในห้อง ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วว่าไม่รู้กี่ร้อยเรื่องที่ตั้งแฟ้ม นะ ก็พอท่าน ผู้ว่ามานั่งโต๊ะเสร็จเรียบร้อย ก็ เอาหนังสือออกมาทันทีหนังสือเนี่ยจะผ่าน ธุรการก่อนแต่ละฉบับนะครับก็ธุรการจะเซ็นว่าไอ้แทงท้ายเขาเรียกว่าแทงท้ายแทงข้างล่างอ่ะ <coughs> บอกเรียนผู้ว่าหนังสือนี้มาจากนั้นจากนั้นเพื่อขออย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็เซ็นชื่อแล้วก็มาใส่แฟ้มให้ผู้ว่าผู้ว่ามาถึงก็ดู จะดูลายลายแทงข้างล่างนี่ครับไอ้ ลายแทงข้างล่างหรือว่ารองผู้ว่าแทงมาแล้วว่าเรื่องอะไรหนังสือมาจากไหนก็ดูว่า ก็เห็นควรอนุมัติเห็นควรอนุมัติก็เซ็นนี่ครับแต่ว่าผู้ว่าก่อนที่จะเซ็นเนี่ยเอาปากกามาเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูไอ้ตรง มาดูตรงที่ขอแสดงความนับถือ อย่างไร <laughs> ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม มันมีปัญหาอยู่ ผู้ว่าก็โมโหทีครับยั่ว ว่าหน่วยงานนี้มองผม ลักษณะไหน รู้นี่ว่าผมเป็นผู้ว่า คุณต้องรู้ว่าผมเป็นผู้ว่าเป็นพ่อเมืองจะแต่จะ ให้นับถืออย่างไร ยังไม่รู้เรื่อง หน่วยงานนี้ยังไม่รู้เรื่องว่าจะให้นับถือผู้ว่าอย่างไร เห็นลงท้ายมาอย่างนั้นนะขอแสดงความนับถืออย่างไร ผู้ว่าก็หยิบปากกาขึ้นมาทันทีแทงข้างท้ายหนังสือนะครับด้วยความโมโหแทงข้างท้าย นับถืออย่างไร ไม่สำคัญ แต่สิ่งที่ขอมานั้น อนุมัติให้แล้ว <laughs> ตรงนี้แหละครับ มันฮาอยู่ตรงนี้แหละครับ ผู้ว่า จะยั่วหรือว่ายังไงไม่ทราบ แต่ไม่พอใจตรงที่ว่าขอแสดงความนับถืออย่างใดผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เล่าต่อกันมานะครับว่าการร่างหนังสือการพิมพ์เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นต้องกรองแล้วกรองอีกนะครับก็เป็นเรื่องที่ เป็นความรู้ที่ให้น้องๆลูกๆหลานๆที่ทำด้านหนังสือหรือ ลูกๆหลานๆที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการก่อนเซ็นต้องดูไว้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเกิดเป็น ขำขันแบบนี้นะครับก็เป็นเรื่องเล่า กันมาหลายทอดนะครับ ก็สู่ยุคผมก็อย่าให้อยู่กับผมคนเดียวก็ให้ทอดออกไปใน YouTube อีก <laughs> คิดว่าใน YouTube ก็ขณะนี้ครับผู้ติดตามก็ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับอย่าลืมนะครับ ชอบใจแล้วช่วยกดติดตาม <laughs> แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับนี่คือสไตล์สวิต อย่าลืมนะครับผ่านมาเที่ยวจังหวัดกระบี่บ้างนะครับจากกรุงเทพเก้าร้อยกว่ากิโล มาถึงซ้ายก็ป่าขวาก็ทะเลนะครับ อย่าลืม กดติดตามให้ลุงสวิตนะครับ ก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เห็นฝนแรงแล้วเดี๋ยวจะออกไปทำคลิป หรืออะไรเขาเรียกคอนเทนต์ <laughs> หรืออะไรประมาณนั้นน่ะสวไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ก็ดีกว่าอยู่เปล่าถ่ายนู่นมั่งถ่ายนี่มั่งนะครับ ตามภาษาบ้านนอกอ่าลุงอยู่ภาษาบ้านนอก ครับขอบคุณที่กดติดตาม สำหรับวันนี้ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกับผมอีกคลิปหน้านะครับกับลุงสวิสห์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย